สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดใน ช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 20 เดือนเมษายนนะคะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่บ่มีวัดนะคะไปพี่น้องคะFC เพิ่นก็ถามหานะคะถามหาปู่บ่มีวัดเบิ่งแล้วรวย อันปู่บ่มีวัดเราเป็นจังไดแน่เราสำบายดีบ่ว่าซั่นคือบ่ถามข่าวโทรถามข่าวถามข่าวปู่ให้แน่ว่าซั่นFC เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แอดโทรหาปู่แล้วนะคะโทรมาบ่เสียเที่ยวพี่น้องมื้อนี้ปู่เรามีแนวทางมาฝากนะคะไปพี่น้องคะเอาแนวทางช่วงบ่ายนี้ของปู่บ่มีวัดนะคะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันกราบนมัสการค่ะ
ก่อนอื่นก็เจริญพรแล้วก็เจริญธรรมเด้อเจริญบารมี แล้วก็สวัสดี ปีใหม่ไทยเด้อ ญาติโยมทั้งหลายตลอดถึง แอดมินแล้วก็ FC ในช่องเบิ่งแล้วรวยเนาะ
ค่ะ
ให้มีความสุขความเจริญเด้อให้มีโชคมีชัยสมปรารถนาแหละพอดีแหละไอ้เมื่อคืน หลวงปู่ก็ได้นิมิตฝัน พอดีมาอยู่ตรงไอ้แถวช่องสะง่ำนี่ออกมาอยู่ทาง วัดหลวงปู่สวงอ่ะออกมา
ค่ะ
พักวัดหลวงปู่สวงแล้วก็ออกมามันมีวัด องค์จักรพรรดิอยู่นี่มันมี63องค์นำอยู่ในป่า
ค่ะ
มันก็มีเจ้าภาพเฮ็ดเป็นองค์องค์ไว้มีที่ซื้อแต่พระก็มีอยู่รูปเดียวก็เลยมาพักอยู่นำเพิ่น
ค่ะ
พอดีมื้อนี้ก็สิได้มาเล่านิมิตฝันให้ โยมได้ฟังนำ เมื่อคืนหลวงปู่ก็ทำวัดสวดมนต์ปกตินี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็ ประมาณเที่ยงคืน
ค่ะ
ปู่ก็ หลับลงไป นิมิตฝันเห็นตั๊กแตน
ค่ะ
ตั๊กแตนรู้จักอยู่เนาะ
ตั๊กแตนเป็นสัตว์หรือตั๊กแตนเป็นนักร้องค่ะ
ตั๊กแตนแบบเคยอยู่ในต้นข้าวโพดอ่ะนะ
โอ้นึกว่ามันตั๊กแตนนักร้องไหมเนาะ
หมอ โอ้ย อยู่ใน
<laughs>
ตั๊กแตนอยู่ในต้นข้าวโพดมันคล้ายๆแบบตั๊กแตนแบบนั้นมันนอนอยู่
เออ
ในข้างๆต้นไม้ไง
ค่ะ
นิมิตฝันไหนบ่แม่นเรื่องจริง
ค่ะ
บัดนี้หลวงปู่ก็เลยไปจับออกจับมาเบิ่งให้มันตายหรือมันเป็นนะ
ค่ะ
บัดนี้ตั๊กแตนนั้นบ่ตายเพิ่นวีปีก
ค่ะ
บัดนี้จับมาว่าจับมาเพิ่นมีชีวิตแล้วเพิ่นละเว้าได้บัดนี้
อ๋อค่ะ
ตั๊กแตนเว้าได้โยมบัดนี้
ค่ะ
ตั๊กแตนเพิ่นเว้าว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อที่จับขึ้นมาเอ้าเจ้าคือบ่บินมันอยู่ในหม่องหันมันบินขึ้นบ่ได้นะปีกมันทับมันเต้งมันหงายขึ้นนะ
อืม ค่ะ
บัดนี้ปู่จับมาก็จับสู้เบิ่งหยิบๆไปเพิ่นก็พี่ปีกบัดนี้เพิ่นก็เว้าได้
ค่ะ
เพิ่นก็ขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นว่า อันจักสิได้หยังตอบแทนได้ซอยนะ
ค่ะ
ได้ซอยเพิ่นก็ว่าเอาจังซี่ซะ ไอ้เดี๋ยวสิให้เลขเพิ่นว่า
ค่ะ
เนาะมาอยู่ป่าป่านนี้มาพ้อตั๊กแตนเว้าได้เอาได้ตัวใดก็ลองเว้ามาเบิ่งเพื่อสิได้โปรดญาติโยมเพิ่น
ค่ะ
อันธุดงค์ไปทางใดก็สิได้เว้าเป็นนิมิตให้เพิ่นฟัง เพิ่นว่า93
93ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเอ้าคือบอกแค่2ตัว93ซ้ำนี่แหละไอ้เลขบนหรือเลขล่างไอ้ตั๊กแตนเว้าว่าเลขล่างว่าซั่น
ค่ะ
เลขบนบ่มีบ่ก็เลยต่ออีกได้ไอ้พระก็ได้
ค่ะ
เพิ่นว่าบ่ มีซ้ำนี่ตั๊กแตนเพิ่นว่า
ค่ะ
เลขล่างเด้อเพิ่นว่ายังเว้าอีกแล้วเพิ่นก็บินออกจากมือไป
อืมค่ะ
บินเพิ่บๆก็ยิ้มแบบตั๊กแตนมันยิ้มเนาะมันเห็นปากมันคือมันกินใบไม้อะนะ
ค่ะ
ไอ้เงียบๆเว้าคล้ายๆว่าขอบคุณนะเบิ่งทรง
ค่ะ
เลขล่าง93
ค่ะ
มีตั๊กแตนเว้าบอกล่างเลยเด้
ค่ะ
เลขล่างบัดนี้ไอ้ส่วน เลขบนนี่ ใน ที่หลวงปู่จดจำไว้ตั้งแต่ต่องวดตั้งแต่ เลขมันออก227ไปตั้งแต่ปู่ให้226งวดนั้นเนาะ
ค่ะ
ปู่ก็ข้ามไปงวดนึงมันก็ออกไปแล้ว227ศีลของพระนะ บัดนี้หลวงปู่ ก็ได้ นิมิตฝันก่อนตั๊กแตนอีก
ค่ะ
แต่หลวงปู่นี่ มักเลขที่หลวงปู่นิมิตเกี่ยวกับหลวงปู่มีเขมรมาถวายปืน
ค่ะ
นิมิตใดว่าให้ป้องกันโตเด้อย่างป่าก็ได้ป้องกัน
ค่ะ
สิงสาราสัตว์หรือ คนบ่ดีมาทำลายพระคุณเจ้านะ
ค่ะ
แต่เพิ่นบอกเป็นภาษาเขมรนั่นแหละแต่เบิ่งปากแต่ภาษาใจมันก็ภาษาเดียวกัน
ค่ะ
เพิ่นถวายปืนมา กระบอกหนึ่ง
ค่ะ
ปืนนั่นเป็นปืน M16
ค่ะ
ปืน M16 ปู่ก็จับเอา ปู่จับมาปุ๊บปู่น่ะยิงปืนขึ้นฟ้า ยิงออกมา7นัด
ค่ะ
ยิงปืนได้7นัดปุ๊บแล้วก็มีเสียงชัยโยอยู่ข้างเทิง
ค่ะ
ยิงออกมาแค่นั้นปู่ก็สะดุ้งเลย
ค่ะ
ในปริศนาตัวนี้คันยิงขึ้นเทิงก็น่าจะเป็นเลขบน
ค่ะ
คันให้ปู่ตีปัญหาตัวนี้ปู่สิตีได้6 1 7มีเลขอยู่ในขบวนการนี่ยังบ่ทันเขียนได้ในปู่มาจับเรียงบ่ทันได้อยู่
ค่ะ
แล้วเพิ่นให้ปืนหนึ่งกระบอกปู่ว่า176
176ค่ะ
หรือ761หรือ716มันอยู่หม่องนี้นะปู่ยังเรียงเลขบ่ทันได้อยู่
ค่ะ
แต่มานี่มีเทนตั๊กแตนก่อน
ค่ะ
ตั๊กแตนบอกตรงๆเลยเนาะ93บ่ต้องสลับเลยนะ
ค่ะ
แต่ปู่มั่นใจมาเป็น176
ค่ะ
176แล้วก็70อ่ะซ้ำนี่แหละ
176แล้วก็70ติคะ
อ๋อ176กับ170
อ๋อกับ170ค่ะ
เพราะว่าเป็นผีเนาะ
ค่ะ
จับปืนมันสิหลายโตเอาซ้ำนี่แหละได้
ค่ะ
ที่ให้ปานนี้คันโยมท่านใดที่พิจารณาตีปัญหาโตสามโตนี่ที่นิมิตเกี่ยวกับเขมรถวายปืนก็ตีเอาเด้อคุณโยมเอ้ยแต่ส่วนตั๊กแตนเว้านั่นตรงๆเลยว่าลางเด้อ93ว่าซั่น
ค่ะ
ฉะนั้นก็บ่มีหยังหลายได้มื้อนี้เนาะ
ค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวค่ะปู่คะปู่สำบายปู่สำบายดีเนาะค่ะ FC เพิ่นก็แฮงถามหาเบิ่งแล้วรวยถามข่าวปู่นี่เด้อว่าเป็นจังได
โอ้ยสบายดีคักนั่นแหละ
<laughs>
ยังเลาะแต่แถวตะเข็บชายแดนออกมาจากทางพุ่นแหละอุบลขึ้นมา
ค่ะ
ตะเข็บมาเรื่อยๆล่ะจนมาฮอดวัดหลวงปู่สวงนี่แหละ
ค่ะ
ใกล้ๆเข้าพรรษาก็สิหาที่จอด
ค่ะ
เอาทำนี่ละสบายดีแหละเป็นห่วงแต่โยมล่ะงวดนี้ก็ขอให้สบายดีมีโชคมีชัยปีใหม่ไทยแล้วก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดทั้งครอบครัวลูกหลาน อยู่เย็นเป็นสุขเด้อคุณโยมเด้อ
ค่ะปู่ค่ะ
สาธุอายุวัณโณสุขังพลังเด้อสาธุ
กราบนมัสการนะคะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อพี่น้องคะแนวทางจากปู่บ่มีวัดนะคะ พี่น้องคะเอาชุดบนนะคะ170แล้วก็176นะคะ พี่น้องคะ170กับ176ล่าง93นะคะพ่อพี่น้องคะอันนี้เป็นระบุเลยว่าเป็นล่าง93นะคะพ่อพี่น้องคะจังไดก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางช่วงบ่ายนี้นะคะ แนวทางจากปู่บ่มีวัดค่ะ จังใดก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ พี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่บ่มีวัดค่ะ เอาสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ